สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะโหรา ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรา วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาดูดาวเด่นในของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จะมีด้วยกัน หก หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขสอง หมายเลขเจ็ด หมายเลขเก้า และหมายเลขสาม เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สี่ห้า สี่สอง และ สี่เก้า เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่ง ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของ หุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขแปด หมายเลขหก หมายเลขสอง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขเจ็ด และหมายเลขห้า เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก แปดหก แปดสอง และแปดหนึ่ง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา จะมีด้วยกัน ห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขหนึ่ง หมายเลขเจ็ด หมายเลขสอง หมายเลขหก และหมายเลขแปด เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกหนึ่งเจ็ด และหนึ่งสอง เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข ในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆ ให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย และทางผมอาจารย์แป๊ะโหราได้เปิดสอนวิชาเลขเด่นรายวัน โดยท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่นของ หุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลขชั้นสูงและสูตรจากเลขศาสตร์ และยังได้เปิดสอนทางออนไลน์ โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ